บทนิยามนะคะ ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ถ้าค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x คือ x 1 x 2 x 3ไปจนถึง xn แล้ว การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่อง เมื่อ px เท่ากับ x 1จะเท่ากับ 1 ส่วน n สำหรับทุก i ที่มีสมาชิกคือ 1 2 3 ไปจนถึง n ค่ะ
สถานการณ์นะคะ ลูกตาลสุ่มหยิบสลาก1ใบจากกล่องที่บรรจุสลาก4ใบ แต่ละใบจะมีจำนวนเงินรางวัลที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือ 40 80 150 แล้วก็ 400 ค่ะ ให้ตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนเงินที่ลูกตาลจะได้รับนะคะ x ก็คือจำนวนเงินที่ลูกตาลจะได้รับค่ะ วิธีการเล่นง่าย ๆนะคะ เราจะสุ่มหยิบสลาก1ใบจากกล่องที่บรรจุสลาก4ใบค่ะ 80 ค่ะ
หนึ่งนะครับ พิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องหรือไม่ครับ เนื่องจากตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนเงินที่ลูกตาลจะได้รับ จะได้ค่าเป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x คือ 40 80 150 และ 400 ครับสำหรับ x union วงเล็บ 40 80 150 และ 400 นะครับ จะได้ค่าว่า p วงเล็บ x เท่ากับ x นะครับ คือความน่าจะเป็นที่ลูกตาลจะได้เงินรางวัล x บาทนะครับ นั่นก็คือ p วงเล็บ x เท่ากับ x ครับ เท่ากับ1ส่วน4นะครับ ดังนั้นนะครับ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x อ่ะเป็นการแจกแจงของเอกรูปไม่ต่อเนื่องครับผม
ต่อไปนะครับ ก็คือตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ครับ x จะได้ 40 80 150 แล้วก็ 400 ครับ p วงเล็บ x เท่ากับ x นะครับ จะได้เศษ1ส่วน4ทั้ง 4 อันครับ 2นะครับ หาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x ครับ เนื่องจาก mu x เท่ากับ 40 คูณ1ส่วน4บวก 80 คูณ1ส่วน4บวก 100 คูณ 150 คูณ1ส่วน4บวก 400 คูณ1ส่วน4จะได้เท่ากับ 167.50 ครับ ดังนั้นค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x คือ 167.50 บาทครับ
3. หาความแปรปรวน เนื่องจากซิกมา x ยกกำลังสองเท่ากับ 40 ลบ 167.50 ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วยเศษ1ส่วน4บวก 80 ลบ 167.50 ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วย1ส่วน4และบวกด้วย 150 ลบ 167.50 ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วย1ส่วน4บวก 400 ลบ 167.50 ยกกำลังสองคูณด้วยเศษ1ส่วน4เท่ากับ 16,256.25 บวก 7,656.25 บวก 306.25 และบวก 54,056.25 หารด้วย 4 จะเท่ากับ 78,275 หาร 4 จะได้คำตอบก็คือ 19,568.75 ดังนั้นความแปรปรวนคือ 19,568.75 ค่ะ
4. หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เนื่องจากซิกมา x เท่ากับซิกมา n i เท่ากับ1 xi ลบมิว x ทั้งหมดยกกำลังสองคูณ p x เท่ากับ x ก็จะได้ square root 19,568.75 ถอด square root ออกมาก็จะได้ 139.88 ดังนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับ 139.88 ค่ะ
สรุปความคุ้มค่านะคะ ถ้าลูกตาลต้องจ่ายเงินซื้อตั๋วในราคา 150 บาท เพื่อสุ่มหยิบสลากหนึ่งครั้ง จงพิจารณาว่าถ้าลูกตาลสุ่มหยิบสลากในแต่ละครั้ง จะมีความคุ้มค่าที่จะสุ่มหยิบสลากหรือไม่เพราะเหตุใดค่ะ
ในแต่ละครั้งที่ลูกตาลซื้อตั๋วราคา 150 บาท เพื่อสุ่มหยิบสลาก มีค่าคาดหมายที่ลูกตาลจะได้เงินรางวัล 167.5 บาท ซึ่งได้เปรียบอยู่ 17.5 บาทค่ะ แสดงว่าการสุ่มหยิบสลากแต่ละครั้ง โดยเฉลี่ยแล้วลูกตาลจะได้เปรียบ จึงควรเล่นค่ะ เพราะว่ามีความคุ้มค่า